เรียบร้อยทีนี้เราก็จะเริ่มเข้าพิธีที่ว่าเราจะกินกันเลยนะคะพอทุ่มแล้วพอเสร็จแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรมากค่ะก็ ใครสะดวกอยู่ก็อยู่ต่อได้เลยใครสะดวกกลับก็กลับได้เลยเราไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าถือว่าก็เหมือนเหมือนเต้นปกตินะคะแต่เราก็ทำตามตามธรรมเนียมปฏิบัติของเรานะคะมาสนุกสนานปีใหม่ของไทยเรานะคะเราก็เลยอยากสืบสานประเพณีไว้นะคะก็
จ้า ค่ะ ค่ะค่ะนี่ไปก่อนหนู ถามไม่นะ อืม
ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้น่ารักมากๆที่รวมใจกันมาแล้วใส่สวยงามมาเลยค่ะจุงกระเบน
นอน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 ค่ะ จ้า
นะคะก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะของเราทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงให้สมกับเป็นชมรมแอโรบิกนะคะอย่าเดินดอดแดให้คนอื่นเห็นนะคะเราต้องเข้มแข็งก่อนแล้วก็ถึงบ้านค่อยว่ากันนะคะแต่อยู่ข้างหน้าเนี่ยก็คือให้รู้ว่าชมรมของเราเนี่ย มั่นคงและก็แข็งแรงนะคะสุขภาพทุกท่านก็ให้แข็งแรงเหมือนกับชมรมเราเลยนะคะแล้วก็ให้มีความสุขมากๆให้รวยรวยรวยนะคะทุกท่านเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่าเราก็เอา